สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter กันอีกเช่นเคยนะครับ ได้เวลาตะลุย quest กันต่อนะ กินข้าวแมวกันเลย Attack M เหมือนเดิม ดู skill ก่อนนะ เอา Defender Low ก็ได้ ลุ้นกัน ได้หรือเปล่านะ โอเค สวยได้นะครับ ช่วยลด damage รับ quest กันก่อนเลย quest สี่ดาว วันนี้เราจะไปล่า key quest ตัวต่อไปกันนะ นี่เราจะไปเจอกับตัวนี้นะ ลาเทียน รับมาก่อนเลยครับ quest มาใน อี พี นี้ผมก็เล่นเป็นดาบคู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Affinity ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตีร้อยคมเขียว ก็ อี พี นี้ผมได้ทำการฟาร์มชุดมาแล้วนะ เป็นชุดของโชกุนนะ ชุดปูฟ้า นี่เลยนะครับ เลเวลสี่ อัปเกรดมาแล้วเป็นเลเวลสี่นิดหน่อย สร้อยก็ใส่อันนี้นะ เป็นสร้อยเอ่อ เปลี่ยนใหม่ ใส่สร้อยที่มันมีช่องใส่ gem skill นะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะ เอ่อ สไตล์จะเป็น aerial เนาะ aerial เหมือนเดิม แล้วก็ skill ตีแรงนะครับ skill ที่ใส่มา ส่วน skill นี่นะครับที่ได้ skill แรกเป็น Critical Eye บวกหนึ่ง บวก Affinity สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ skill อีกอันหนึ่งที่มันให้มาก็คือ Sharpness นะครับ ความคมอาวุธจะลดช้าลงครึ่งหนึ่งนะ ใช้สำหรับสายตีใกล้โดยโดยเฉพาะเลย ดีมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใส่มานะครับ เป็น skill รับอาวุธไวนะ รับอาวุธไวขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยหลักๆ เดี๋ยวมาดูกัน gem skill ที่ใส่ก็ตามนี้เนาะ ใส่ Sharpener นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนแมว แมวผมก็ได้ทำการเปลี่ยนของยกเซตเลยนะ นี่ ใช้เป็นชุดนากานะครับ แล้วก็เป็นอาวุธเปลี่ยนเป็นค้อนตีติดหลับของเมลฟาติโอนะครับ มันจะตีติดสถานะหลับนะ ดีมาก แล้วก็ไทก็เป็นแบบบันนะครับ ก็คือเป็นแบบประเภทค้อนนะครับ สำหรับไทอาวุธ เวลาตีโดนหัวมอนก็มีโอกาสทำให้มอนติดสตันนะ คร่าวๆจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกัน ไอเทมนะครับ อย่าลืมเอา antidote ไปด้วยนะ ลาเทียนมันมีพิษนะครับ นี่เลย มาไปลองชุดใหม่กัน น่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะ เพราะว่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะ เก็บของให้หมด ตอนนี้น่าจะไม่ค่อยกลัว damage monster ละ เพราะว่ามีชุด มีชุดใหม่ เราจะได้ล่า quest ขึ้นไปอีก rank หนึ่ง น่า น่าจะไหว หลังจากที่ฟาร์มชุดมาแล้วก็ เดี๋ยว เราก็จะล่า key quest เลื่อน rank กันต่อแบบยาวๆมาน่าจะอยู่ในถ้ำนะครับ เรายังไม่เคยเจอน่าจะมี cutscene Mega Dash มาก่อนเลยหนึ่งขวด เจอแล้วนะครับ เราเคยเจอในภาค สาม อาร์ ดี มาแล้วสำหรับตัวนี้ เปิดก่อนเข้าหน้า ฮึบ อืม สาย aerial สาย aerial นี่ไง โดน damage เบามาก แบบนี้ค่อยสบายหน่อย เออโดนพิษ มึนอีกต่างหาก แต่ไม่เป็นไร ฮึบ เอาไป พิษก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แอนติโดตก่อนได้ไหม แอนติโดตก่อนหนึ่งขวด ฮึบ อืมบินบิน ขอก่อน ดิ้นดิ้นแรงมาก สับต่อ โอ้โหตะโกนโคตรดัง นี่ไงแต่ก็ได้อยู่ เข้าหัว เข้าหัว หัวเป็นจุดอ่อน หรือเปล่า ตะโกนโคตรดัง ฮึบโกรธแล้วโกรธแล้ว อืมบินต่อสวยล้ม บอกเลยว่ามันจัด โดดรัวๆโดดรัวๆโดดรัวๆบินเข้าแล้วก็บินออก ฮึบ นี่ไงเกาะแข้งเกาะขา ไม่โดน เกาะหางนี่ไงเกาะหางขึ้นไป ไม่โดนจ้า ปั่นแล้วก็โดดแล้วก็ปั่นแล้วก็ลูด แล้วก็ปั่น บอกเลยว่าเป็นคอมโบ ชุดใหญ่หืมคนมัน ตีแบบไม่พัก แรงจัดสะใจ เปลี่ยนโซนแล้วนะ น่าจะไปโซนข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปปาเพนบอลไว้ก่อน มาผิดทางหรือเปล่า ออกทางนู้น มาแล้วมาถึง มาถึงที่ ฮึบเพนบอลเอื้อโดนชน แต่ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ ฮึบ ชาร์จแล้วก็โดด แล้วก็ฟัน นี่ไงขี่มอนอีกรอบหนึ่งแบบรวดเร็ว เกาะก่อนตะโกนอย่างนั้นหรือแล้วก็สับต่อเป็นจังหวะ แล้วก็เกาะ นี่ไงแน่นๆเกาะแน่นๆเกาะแน่นๆนะน้อง ฮึบอืม เข้าหัว เข้าหัวไปอีก มันสะใจ กระโดดต่อไม่ กระโดด ไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งนั้น กระโดดรัวๆ ฮึบ Mega Dash ฮือเข้าหลัง ลูกไฟ ติดหลัง ดับไฟแป๊บหนึ่ง ได้เวลาเอาจริง ฮึบ นี่ไง สะดุ้งสะเทือน ฮึบ โดดไม่ถึง นี่ไงโดดถึงโดดถึง ใส่ไอเรียวโดดถึงนะจ๊ะ โดดเข้าหางนี่ไงโดดปั่นเข้าหาง โดดไปอีก ไม่โดน ชาร์จ แปลงร่างมาแล้ว โกรธนะครับ ไม่โดนใครทั้งนั้น ฮึบ อืมเข้าหน้านี่ไง ฮึบ Spinning Attack โอ้โหโคตรฟินโคตรมัน ติด Affinity รัวๆเน้นๆเอาไปอีก Affinity แบบเบิ่มๆ ฮึบ อืมมันสะใจ เป็นยังไงล่ะ ฮึบขึ้นไปต่อ เหมือนจะกลับโซนเดิมนะ รู้สึกว่า damage เยอะมาก damage แบบบ้านระเบิดอะบอกเลย มาแล้ว ฮึบ นี่ไงปั่นปั่นลูด ฮึบ โกรธอีกแล้ว ของดี ฮึบ เอื้อ เข้าหน้า ชึบ เอาไปเจาะยาง ฮึบนี่ไง Damage แบบทะลุทะลวง damage แบบล้นเหลือ แล่วัตถุดิบไปก่อน มันมากมันสะใจใส่ aerial damage โคตรแรง โดดอย่างเดียว รู้สึกว่าล่าเร็วมาก quest นี้ จบ quest เรียบร้อยนะครับ นี่คือ key quest ของเรานะลาเทียน มาดูเวลากัน วัตถุดิบตามนี้เลยนะ scale Flame Sac นะครับ แล้วก็ได้ Webbing Radiant Webbing Rathian Scale Armor Sphere แล้วก็ sphere บวก Wyvern Claw แล้วก็ Bone L Shell นะครับ แล้วก็ได้ spike ด้วย อันนี้ดีนะ Rathian Spike แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ เป็น Last Wing Talon โอเค ของก็ประมาณนี้ นี่นะเจ็ดนาทีเร็วมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการล่า key quest บอกเลยว่ามันสะใจมากสาย aerial มันเป็นท่าโจมตีแบบพิเศษนะ เวลาเราตีกลางอากาศนะ มันจะแรงกว่าปกตินิดหน่อย แล้วยิ่งเป็นดาบคู่บอกเลยว่าฟันได้เยอะมากนะครับ ฟันได้หลายฮิต เวลาเราโดดฟัน damage แบบโคตรเยอะนะครับ นี่แหละของดี แถมยังมี Affinity ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เป็นอาวุธของนากานะครับ ได้ Affinity สี่สิบ แล้วเราก็ใส่ skill Critical Nine บวกหนึ่งมาเพิ่มนะ ก็เลยเป็น Affinity ห้าสิบ บอกเลยว่าตีติด Critical รัวๆนะครับ โคตรแรง ก็ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับการล่า quest สำหรับ อี พี นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ